ไว้หนวดไว้เคราคือรอเลยเหรอครับ
เปล่าก็ก็ก็จริงๆมีที่ถ่ายอยู่สองเรื่องมันเป็นลุคนี้
<laughs> อ๋อเป็น character นี้
จริงๆอยากจะเอาออกมากเลย
ไม่ได้บังเอิญว่าว่าจะไว้ใช่ไหม
ไม่อยากไว้เลย
ไม่
บังเอิญว่ามันไว้มาช่วงที่มันไม่มีงานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอมันกลับมามีมีงานปุ๊บเขาบอกว่าเขาชอบลุคนี้ อ่าลุคนี้ก็ลุคนี้ปุ๊บพออีกโปรเจกต์บอกก็ลุคนี้แหละก็เลยเป็นลุคนี้ยาวแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับพอจบโปรเจกต์เนี้ยก็เดี๋ยวโกนละ
อ๋อ อ๋อกลัวแล้วไม่ได้ไปเกี่ยวกับว่าเอ้ยมีลูกสาวต้องไว้หนวดนี้
ไม่เกี่ยว
ลูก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 ชินหน้าไหมพี่ลูกชินหน้าเราไหมกับลุคเนี่ย ตอนแรกๆก็โกง
ไม่ผมคิดว่าถ้าผมโกนอ่ะเขาอาจจะจำไม่ได้นะ
อ๋อ
จริงจริงเพราะยังยังไม่เคยแบบว่าเกลี้ยงเลยนะใช่เขาเห็นอย่างนี้เขาก็จำอย่างนี้ แล้วเพื่อนพ่อที่มีอย่างเงี้ยเขาชอบ เพื่อนพ่อที่หน้าเกลี้ยงๆก็จะแบบ คนหน้าเกลี้ยงอาจจะไม่ใช่อาจจะคนละเผ่า
เออ
อาจจะคนละเผ่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ต้องกังวลแล้วที่ตอนโกนจะยังไงลุ้น
<laughs>